สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะ
ค่อยปวดแขนไหม
ป๊าบ้านเฮา จะมีงานป่ะแม่
ไม่แล้วเอาไว้ต้มยำ
โอ้ ฮะ โอ้โหพี่น้องขาหมู
แต่แม่ฟันตั้งนานนะมันได้ซ้ำนี้
นะฮะ โอ้ฟันเลยออกกำลังกายหน่อย
มันปวดแขนไหม
ออกกำลังกาย
เหล็กโคตรเด็ก
เหล็กคดก็ช่างมัน ไม่ใช่เหล็กค่อย
ฟันไหมพ่อ
<laughs> เจ้าแหละฟันเลย นั่นแหละออกกำลังกายหน่อย ตนเป็นที่พึ่ง ของตน เออแจ๋วมาตรฐาน นะครับ
ว่ามัน ตัวเหล็กมันจะหลุดไหม
มา มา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 โอ้ยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิต้มขาหมูให้กินเด้อ
ไม่ทำไว้เฉยๆเห็นแล้วก็ซื้อ
ฮะ เอา
เห็นแล้วก็ซื้อไว้อะนะ เอาไว้ทำวันใหม่วันนี้เราก็กิน ฟ้าม้ามเด้ อย่าทำตอนใหญ่หลาย
ใน
มือนั่นเกือบนิ้วโป้งเนาะเอามือออกแล้วไหม มันจะเลื่อยนะ เออนั่นล่ะ
ขาหมูพี่น้อง ได้แหนขาหมูแล้วเฮามื้อแลง
เอามือออกหน่อยเด้อ เขาสับให้ที่ตลาดนะสวยได้ มันไม่กระท่อนกระแท่นแบบนี้ได้ ส่วนมาต่อยก็นู่นนะพี่น้องทำอาหารตัวเอง สิ่งที่ตัวเองชอบอะไรมาต่อยหมึกหรือกุ้ง หมึก ยังไม่มีหมูนุ่มเนาะ เอาตีนหมูก่อนไหมลูก
เขาสั่งมาตลาดทำแบบนี้
งามได้เขาทำนะ เอามือออกหน่อยเด้อ ค่อยไม่ได้อยากกินนิ้วมือเจ้าได้
มันสับก็ได้
ส่วนสับก็ไม่ตรงเกือบจะได้โดนมือตัวเอง เอาเจ้าหมาดู เอา ผ่าที่นี่นะ ถ้าเราต้มเป็นตีนใหญ่เลยมันก็อันนี้นะพี่น้องนะมันไม่เข้าเนื้อเข้าหนังนะ เราต้องสับสับสับนะ ให้มันเป็นชิ้น นะคะ
ล้างเลย
ฮะ
ล้างเลย
ล้างสิ ล้างเราก็จะไปแพ็คถุง ใส่ถุงไว้ ใส่ตู้เย็นช่องฟรีซจะได้ไม่บูดไม่เน่า มาต่อวุ้นเส้นนี่ลูก ระวังมือระวังมือ มันกระเด็นใส่มือตัวเอง โอ้ย เกือบตกดิน <laughs> น้องหมายิ่งรออยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้เก่าเนาะ
ถ้าตกลงดินนี่โอ้ เสร็จ เอาหนังยางมัดหน่อยสิลูก หนังยางเราเยอะแยะมัดเดี๋ยวมันหลุดออกนะ
สายนะครับ
ซ้ายล้างก้น
นี่เสร็จ
เป็นอันมาเรียบร้อยนะคะ FC นี่เราก็มีอาหารแล้วนะคะเราก็ ไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะไว้ทำต้มยำ ตีนหมูนะ ถ้าทำต้มยำนี่เด็กๆเขาก็จะกินด้วยนะ
โอ้มาไว้ทำไม
ไว้ใส่กระติกเอ๊ะ
อ้าวค่อยไปล้างมือใส่
โอ้ เดี๋ยวจะไปล้างนะคะล้างหมูก่อน ให้มันสะอาดเนาะ เอาโจมเขียงเข้าไปหน่อยนะ ยกเข้าไปให้หน่อย
จมเลยจมเลย
เออจมเลยจมเลยนั่นแหละ
กินข้าวอะไรเรา
เด้อันนั้นเรามีอยู่
เอาเลยไปแล้วหมา
เออเอาเนี่ย
บัดนี้
แม่จะไป
ไป
สะสางให้มันเรียบร้อย
พี่น้องครับผม นี่ครับ เท่าไหร่นี่แม่
120
โอ้โห120 บาทนะฮะ FC นะครับ ก็ได้กินหลายคาบอยู่เนาะ แน่ลูกอย่าหยอกกัน
เอ๊ะ นี่
เออ นะ <coughs> นะก็ ทำกับข้าวนะฮะกิน ข้าวเช้านะจะได้มี แรงคิดนะ
พอเราน้ำนะ
ลุงนี่ก็ไม่รู้ว่าประเดิมครัวใหม่หรือยังเนาะ FC
เอาไปเอาข้างในเด้อ
นู่นนะฮะ ไม่รู้ว่าเพิ่นประเดิมครัวใหม่หรือยัง อย่าหยอกกันที โอ้โห ก็มันเหมือนที่ไอเดียบอกเนาะ เหมือนเราได้รถใหม่เลยพ่อ <laughs> นะครับ ล้างๆเนาะ อะไรมันจะเท่าการดูแลรักษานะครับผม นกเอียง
ว่าจะกวาดจากย่ายไม่ได้กวาดเลย
เหรอ
ไม่กวาดจากย่ายไม่มี
วันนี้ก็เดี๋ยวคุยกับตรงนี้ก่อนเนาะว่าเราจะทำอะไรก่อนนะครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่ นะครับ เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง FC ครับผมสวัสดีครับ